ออร่าเจ้าสาวฉ่ำแพนเค้กเขมนิจควงผู้กำกับหมีเข้าพิธีวิวาห์แล้ววันนี้ ออร่าเจ้าสาวฉ่ำก่อนอื่นทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกเรื่องราวดีๆ แพนเค้กเขมนิจจามิกร โดยล่าสุดวันนี้ 10 มิถุนายน ได้เข้าพิธีวิวาห์กับสารวัตรหมีพลตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์บอกเลยว่าเจ้าสาวสวยมาก ชุดก็สวยบรรยากาศภายในงานจัดขึ้นแบบเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความโรแมนติกช็อตที่สารวัตรหมีสวมแหวนให้กับแพนเค้กเป็นช็อตที่หวานซึ้งสุดๆ ก่อนหน้านี้ที่จะถึงวันวิวาห์แพนเค้กเขมนิจได้เผยชุดแต่งงานให้ดูแบบแวบๆ แต่ละชุดมีรายละเอียดกิมมิคที่ไม่เหมือนใคร ผ่านฝีมือดีไซเนอร์มือฉมังในวงการแฟชั่นหลากหลายคน เพราะว่าที่เจ้าสาวบอกว่างานนี้มีถึง 10 ชุด